สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ อย่างข่าวเช้าโชว์นะข่าวดังนะเกี่ยวกับวงการสงฆ์นะครับในเรื่องของภิกษุ ที่ละเมิดพระธรรมวินัยร้ายแรงนะถึงขั้นปาราชิกนะอย่างเรื่องของการเสพเมถุนกับสีกานะครับแล้วก็ เรื่องของการลักทรัพย์นะซึ่งเกิดขึ้นนะกับ พระชั้นผู้ใหญ่นะที่มีสมณศักดิ์สูงสูงนะบวชมาหลายสิบพรรษา นะครับมีการศึกษาที่ดีในพระธรรมนะครับจนถึงขั้นมหาปริญญาธรรมนะ ระดับสูงอ่ะนะบางท่านก็ถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวแบบนี้นะมันก็สะท้อนให้เห็นนะครับถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับของวงการสงฆ์ ถ้าเราดูตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับก็ไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะสมัยก่อนก็มีภิกษุ นะก็คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยครับแต่ว่าเป็น มหายานใช่ไหมแล้วก็ต่อมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะตามกาลและสมัย จนสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พระญี่ปุ่นเนี่ย นะกลายเป็นว่าตอนเช้าเนี่ยสวมเครื่องแบบนะ สวมเครื่องแบบเหมือนนักบวชอะ แล้วก็โกนผมด้วยนะเหมือนนักบวชเลยนะใส่ชุดเหมือนนักบวช แต่ไม่ใช่ใส่ผ้าไตรจีวรนะอย่างบ้านเรา ผ้ากาสาวพัสเนี่ยเหมือนบ้านเราที่เชื่อว่า จะคงรักษา นะครับรูปแบบ นะเครื่องแบบ ของภิกษุเนี่ยตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะครับเพราะว่าเราเป็นพุทธเถรวาทนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสายอนุรักษ์ ในขณะที่ พุทธมหายานนะครับในญี่ปุ่นเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่เปลี่ยนแปลงไปถึงเรียกว่าเครื่องแบบของ นักบวชนะผมไม่เรียกว่าภิกษุนะ พระในญี่ปุ่นเนี่ยผมจะเรียกว่าภิกษุมันก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่า ท่านเหล่านั้นไม่ได้รักษานะครับ พระธรรมวินัยนะไม่ได้รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะเหมือนภิกษุ ในบ้านเรานะในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แต่ว่าพระญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะแบบสวมเครื่องแบบ นะครึ่ง นักบวชนะครึ่งชาวบ้านฆราวาสเพราะว่า พอตอนช่วงเช้าอย่างเงี้ยนะครับ บางทีต้องไปทำพิธีกรรม นะก็ใส่เครื่องแบบของนักบวช นะแต่ผมไม่ได้ว่าเครื่องแบบภิกษุนะเพราะว่าไม่ได้เป็นไตรจีวร อย่างภิกษุนะครับในพุทธเถรวาทเหมือนอย่างในบ้านเราหรือในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ แล้วพอตกตอนเย็นเนี่ย บางทีก็ไปประกอบอาชีพการงานไปทำธุรกิจ นะไปทำอาชีพอิสระได้ด้วยนะ ถอดเครื่องแบบออกนะถอดเครื่องแบบของนักบวชออกเนี่ยกลับไปสู่เป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสนะไปประกอบอาชีพ นะบางท่านก็แต่งหน้า ทำผมนะสวมวิกอะไรก็แล้วแต่ กลับไปอยู่กับครอบครัวนะ มีเมียมีลูกได้นะเพราะฉะนั้นพระญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่าง ของการเปลี่ยนแปลงนะครับของภิกษุในพุทธศาสนานะครับนะเมื่อเทียบกับครั้งพุทธกาล นะครับของทางด้านมหายานเขานะเพราะญี่ปุ่นก็เป็นมหายานนะก็ไม่ใช่เป็นพุทธเถรวาทนะครับเหมือนบ้านเราหรือว่าในแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเหตุนี้นะครับผมถึงมองว่า พระญี่ปุ่นเนี่ย นะมีลักษณะรูปแบบที่เราเคยได้ยินคำว่าโคตรภูสงฆ์ โคตรภูสงฆ์เนี่ยไม่ใช่ภิกษุ ในพระธรรมวินัยนะครับไม่ใช่ภิกษุที่เราเห็นนะในบ้านเมืองเรา หรือว่าในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอย่างเช่นเมียนมา นะครับลาวแล้วก็กัมพูชาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเป็นมหายานนะเพราะฉะนั้นพระญี่ปุ่นเนี่ยทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดที่เรียกว่า ครึ่งเช้า ก็เป็นนักบวชนะใส่เครื่องแบบ นะครึ่งบ่ายหรือเย็นเนี่ยนะก็ถอดเครื่องแบบออกนะไปแต่งหน้านะใส่วิกใส่ผม นะครับสวมเครื่องแบบไปประกอบธุรกิจนะไปหาเงินรายได้นะครับ อยู่กับครอบครัวนะมีเมียมีลูกเนี่ยนะเป็นต้นนะ ลักษณะแบบนี้ ผมจึงเรียกพระญี่ปุ่นว่าน่าจะเข้าข่ายที่เคยอ่านเจอในพระไตรปิฎกนะครับว่าโคตรภูสงฆ์ นะเป็นรูปแบบพระญี่ปุ่นนะที่เกิดขึ้นมาแทนภิกษุ นะครับในพุทธศาสนานะที่เคยมีในญี่ปุ่นนะในลัทธิมหายาน ซึ่งถ้าเรามองต่อไปนะว่าถ้าภิกษุ นะในพุทธเถรวาทในบ้านเราเนี่ย นะถ้ามีความประพฤตินะที่ผิดพระธรรมวินัยมากขึ้นบ่อยขึ้นถี่ขึ้น โดยที่ไม่มีมาตรการจัดการนะครับที่ดีเพียงพอที่เด็ดขาด ที่จะสามารถคงรักษานะครับภิกษุ ในพระธรรมวินัยเนี่ยนะให้บริสุทธิ์สะอาดได้นะ อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ ประเทศเราอะนะจะเกิดพระรูปแบบใหม่คล้ายๆญี่ปุ่นเนี่ยนะเพราะว่า เพื่อนผมก็มีคุยกันเหมือนกันเนาะ ว่าเอ๊ะ อย่างบ้านเราจะเป็นไปได้ไหมนะที่จะมีรูปแบบของนักบวชแบบใหม่ แบบพระญี่ปุ่น นะที่อ้างว่าเป็นพุทธ นะครับแต่ว่าครึ่งเช้านะครับก็อาจจะ ใส่เครื่องแบบไปประกอบพิธีกรรมใช่ไหมตาม สำนักที่ตัวเองเปิด นะแล้วพอตก บ่าย ตกเย็นนะครับถอดเครื่องแบบออกนะไปประกอบธุรกิจอาชีพหาทรัพย์สินเงินทองหารายได้ แล้วก็อยู่กับลูกกับเมียอยู่ครอบครัว ซึ่งผมเคยเห็นนะในบ้านเราก็มีนะแต่ว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลายเหมือนอย่างในญี่ปุ่นนะ ยังไม่แพร่หลายเหมือนอย่างพระในญี่ปุ่น ในบ้านเราเคยเห็นนะครับที่ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะคือกึ่งนักบวชนะกึ่งชาวบ้านฆราวาส แต่ว่าที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย นะก็เขาจะใส่เครื่องแบบแปลกๆนะสีนี่ไม่เหมือนกับพระไตรจีวร นะที่เป็นภิกษุในใน พุทธเถรวาทในบ้านเรานะแต่เขาก็มีเครื่องแบบเฉพาะของเขา นะครับสวมเครื่องแบบแปลกๆนะแต่เขาก็อ้างว่าเขา ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้านะแต่ว่าลัทธิไหนไม่ทราบแหละแต่เคยเห็นในเมืองไทย แต่ว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลาย นะยังไม่เป็นที่ยอมรับนะครับมากมายนะเหมือนพระในญี่ปุ่น ซึ่งพระในญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหมีลัทธิเต็มไปหมดเลยเท่าที่ผมเคยเห็นรูปนะครับ เขามีการมาประกวดนะแฟชั่นโชว์หรือเปล่าไม่ทราบนะถ้านับดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสิบหรือสิบกว่านิกายนะเป็นลัทธิของเขาทีเดียว นะเพราะฉะนั้น พระญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าต่อไปในภายภาคหน้านะรูปแบบที่เกิดขึ้นในบ้านเรา นะครับถ้าเกิดว่าคนที่สนใจพุทธศาสนานะแต่ว่า ไม่สามารถอยู่นะใน รูปของภิกษุ นะแบบพุทธเถรวาทนะที่ต้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับศีลข้อปราชิกสังฆาทิเศษเนี่ยเราอยู่ไม่ได้นะ และอาจจะออกมาเปิดเป็นลัทธิ นะมีเครื่องแบบเฉพาะของตัวเองนะตามสำนักตามลัทธิตัวเองนะครับ อาจจะไม่ได้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้นะดัดแปลงเป็นศีลเฉพาะของกลุ่มตนนะนะ เราก็เปิดเป็นลัทธินะครึ่งเช้าอาจจะสวมเครื่องแบบใช่ไหมโกนผมคล้ายๆพระญี่ปุ่นน่ะประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับแล้วพอครึ่งบ่ายครึ่งเย็นนะก็ถอดเครื่องแบบออก นะแต่งหน้านะใส่วิกก็ไปอยู่กับลูกกับเมียได้ ถ้าลักษณะแบบนั้นเนี่ย เกิดขึ้นในบ้านเรานะผมก็บอกว่านั้น ก็คือโคตรภูสงฆ์ คล้ายๆกับพระญี่ปุ่นเป็นโคตรภูสงฆ์นะคือก็คือครึ่ง ครึ่งนักบวช นะแล้วก็ครึ่งฆราวาสนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่า ผิดพระธรรมวินัยนะเพราะว่า โคตรภูสงฆ์เนี่ยไม่ใช่ภิกษุในพระธรรมวินัยนะไม่ใช่เป็นผู้ที่ต้องอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะมีศีลบัญญัติข้อปราชิกสังฆาทิเศษ เพียงแต่ว่าเป็นรูปแบบนะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่ากลุ่มคนที่ เขาเชื่อแบบนี้เหมือนพระในญี่ปุ่นนะซึ่งครั้งหนึ่งอ่ะผมก็เชื่อว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมีภิกษุ นะที่อยู่ในพระธรรมวินัยเคร่งครัดนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า บริบทของญี่ปุ่นเปลี่ยนแปลงไปนะทำให้ ภิกษุเนี่ยอยู่ในสภาวะแบบเดิมไม่ได้นะเลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็น ครึ่งนักบวชนะครึ่งฆราวาสนะทำให้ภิกษุในญี่ปุ่นเนี่ยผมเรียกว่าหมดไปแล้วก็ได้นะหายไปแล้วอะ ที่เหลืออยู่เนี่ย นักบวชในญี่ปุ่นนะผมจะเรียกว่าภิกษุก็ไม่น่าจะใช่ละนะในพระธรรมวินัย เพราะว่าไม่ได้รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ไม่ได้ใส่ผ้าไตรจีวรนะผ้ากาสาวพัสนะเหมือนครั้งพุทธกาลนะซึ่งพุทธเถรวาทเราเนี่ยอนุรักษ์มานะ ดังนั้นนะครับ พระญี่ปุ่นเนี่ยจึงเข้าข่ายเป็นลักษณะของโคตรภูสงฆ์ นะก็คือครึ่งนักบวช นะครับครึ่งชาวบ้านฆราวาสนะครับ ซึ่งถ้า ภิกษุในบ้านเราเนี่ยไม่รักษาพระธรรมวินัยเคร่งครัดนะปล่อยให้ความเสื่อมไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายนะผู้คนอาจจะ เสื่อมศรัทธานะหรือลดความศรัทธาลง ทำให้ภิกษุอยู่ยากขึ้นนะครับหรือมีผู้ที่สนใจนะไปบวชเป็นภิกษุเนี่ยลดน้อยลง เราจะเกิดรูปแบบใหม่นะ คล้ายๆพระญี่ปุ่นก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้ในบ้านเราเริ่มเริ่มมองเห็น ผมเคยเห็นบางท่านนะครับแต่งตัวเป็นเครื่องแบบเฉพาะของสำนักเขาลัทธิก็เหมือนกันนะ ก็เป็นคล้ายๆกับ จะเรียกว่าชาวบ้านฆราวาสก็ไม่เชิงนะ ภิกษุก็ไม่ใช่แน่นอนนะก็เป็นครึ่งนักบวชนะครึ่งชาวบ้านฆราวาสนะแต่งตัวยูนิฟอร์มแบบของเขา ซึ่งเริ่มเห็นนะคล้ายๆกับพระญี่ปุ่นนะมากขึ้นนะครับในบ้านเรา ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าพุทธศาสนาในบ้านเราเนี่ยอาจจะเข้าสู่ในเฟสหรือว่าในระยะ ต่อไปที่คล้ายๆกับ พระในญี่ปุ่น นะที่เคยเกิดขึ้นนะเมื่อภิกษุ ในลัทธิมหายานในญี่ปุ่นนะครับต้องทำการปรับตัว นะหาทรัพย์สินเงินทองรายได้นะครับเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงมาเป็นพระญี่ปุ่นนะในทุกวันนี้นะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ภิกษุ แต่เป็นลักษณะของโคตรภูสงฆ์ นะเป็นรูปแบบของพระญี่ปุ่นซึ่ง ครึ่งเช้าเนี่ยอาจจะเป็นนักบวช นะก็คือโกนผม สวมเครื่องแบบประกอบพิธีกรรม นะครับทางศาสนาอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วครึ่งบ่ายครึ่งเย็นเนี่ยก็ถอดเครื่องแบบออก นะแล้วก็ไปประกอบกิจเหมือนชาวบ้านฆราวาสไปทำมาหากินหารายได้ ทำธุรกิจ นะครับแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะอยู่กับลูกเมียอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ถ้าถ้าเช่นนั้นเนี่ยแบบว่า มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเมืองไทยเนี่ย อีกหน่อยนะจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะ ไปสู่คล้ายๆกับ พระญี่ปุ่นได้หรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะครับให้ชวนคิด ซึ่งจริงแล้วในพระไตรปิฎกก็มีการ นะครับระบุไว้เหมือนกันนะว่าในช่วงปลายๆพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ภิกษุก็จะหมดไปนะก็จะเหลือแต่โคตรภูสงฆ์ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อว่า ผ้าเหลืองน้อยห้อยหูนะเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่า อันนี้เป็นนักบวชอะในพุทธศาสนานะแต่ไม่ใช่ภิกษุ ก็เป็นครึ่งนักบวชนะครึ่งชาวบ้านฆราวาสนี่แหละซึ่งผมดูแล้วน่าจะใกล้เคียงกับพระญี่ปุ่น ในขณะนี้ที่สุดเลยนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะให้เป็นข้อคิด นะครับพิจารณากันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ